สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้เราอยู่ เอ่อ เกมนี้อีกแล้วนะครับ part ที่ห้ากันแล้วนะครับ <laughs> โอเค part ที่ห้ากันแล้ว
พูดถึงคุณหยีจ้ะ นั่นก็แค่พูดตามภาษาคนมีมารยาท ฉันก็บอกว่าอย่างนี้เป็นประจำเหมือนกันไม่เห็นมีใครรับผิดชอบ
โอเคครับ ทำให้กราฟิกมันต่ำหน่อยนึง อื้อหือ อ๋อ มันตั้งใจจะวางไว้ให้ขึ้นปุ๊บ แล้วปืนมันจะยิงใส่ไง แต่ว่ากับดักมันว่าว <laughs> ไอ้กากเอ้ย แทนให้เราไปไหนวะ เปิดดู ทำไมเปิดไม่ได้ ทำไม ไปไหนต่อวะ ไปไหนต่อวะ ไป ไปนี้เปล่าวะ ใช่ โอ้ยเกือบตกอืม
ได้ค่ะสวยมากเลยค่ะ ดีเหมือนกันนะคะเพราะหยีกำลังหิวอยู่พอดีเลย
โอ้โห อุ้ย เกือบล่วง เฮ้ย ล่วง
ของกินกับย่าอ่อนเดี๋ยวนี้หันมาบริโภคโกแก่แล้วเหรอ
อื้อหือ ตายเลย เฮ้ย อ๋อ อยู่นี่
คุณผู้คะ หยีว่าเราไปหาอะไรอร่อยอร่อยทานกันดีกว่านะคะ ล่ะ
อะไรวะ ยิงอ่ะ อุ้ย ลองยิงดูไม่ได้เฉยเลย อู้ เฮ้ย อึ๊บ ลงมาอย่างพระเอก แล้วก็
คุณพุคุณผู้ชายจะไปทำร้ายผู้หญิงได้ยังไงคะ แล้วก็ที่ไปพูดว่าเขาเนี่ยมันต้องบอกว่าไม้เสียบผีไม่ใช่ผีเสียบไม้นะคะ
เอ้าเหรอแล้วเขามาพูดไม่ดีอย่างนี้ก่อนทำไม มาเรียกหยีว่ามนุษย์ป้า
Gonna die.
ดูที่เหมือน ที่ไหนเนี่ย
I think I died.
ผมว่าหยีอะสวยกว่าเมื่อก่อนด้วยซ้ำ
คุณพุ ที่จริงอะนี่จริงเหรอคะ
จริงครับ ผมว่าหยีเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะ
อืม
ทั้งสวย ทั้งน่ารัก แล้วก็ดูเด็กลง
เงาบ่นเหี้ยอะไรตรงนี้
อืม แล้วหญิงพูคิดว่า คนอื่นเนี่ยเขาจะ ทำไม สวยแบบนี้ไหมคะ
ก็แหงสิครับไม่งั้นผมจะไปหาหยีที่ทำงานทำไม เพราะผมไม่อยากให้คนอื่นเนี่ยมาสนใจหยี แต่ดีนะผม สบายใจได้อย่าง
The hooker had left her diary on the table.
อืม
ว่าประธานนี่มันมีแฟนแล้ว ไม่งั้นผมไม่หึงหยีแน่
The diary belonged to a hooker named Candy Dawn.
โอเค อืม
The read would have made a vice cop blush.
หมายถึงว่า
Had talks with the mystery hag over the phone again. Sent her the latest One-Eyed Alfred tape. As long as the hag keeps paying for the tapes, the old man could come every day for all I care.
ๆนะ ผมมีตัวไป ผมไม่ค่อยได้ หยี
She had a nice sideline, making secret X-rated flicks of her clients and selling them to the highest bidder. It would get her killed if her V-fix for the day didn't do it first.
ห้องนี้มันโป๊กันตลอดทั้งวันเลยเหรอฮะ ภาพโป๊ทั้งวัน เกิดมาไม่เคยภาพโป๊ฮะ เชี่ยมีแต่ภาพโป๊เปิด
ฮัลโหล
โอ้โห
มีแล้วขอเวลาผมแป๊บนึงกำลังหาเงินอยู่
เชี่ยคุณนุ่ม
เฮ้ยแฟนเก่าเขาหลอกง่ายจะตาย นะ เดี๋ยวคืนนี้นะต้นบอกมาอะไร
อ๋อ
ทำไมหน้าถึงเปลี่ยนไปแต่มากินข้าวไข่เจียวล่ะคะ แอร์นึกว่าน่าจะพาแอร์ไปหาร้านสวยๆบรรยากาศดีๆทานข้าวกันซะอีก
เราไปถ่ายหนังโป๊กันนั่นเองไง
ดีผมก็เบื่ออะไรที่มันดูประดิษฐ์ประดอยมากเกินไปครับ แค่ข้าวสวยร้อนๆกับไข่เจียวเนี่ยผมก็พอใจแล้ว
น่าชอบอะไรอ่ะไม่ใช่ค่ะ
ดู
มันเป็น
โอ้ยอมยอมยอมแพ้จำนวนไอแพ้จำนวนไอแพ้จำนวน
คือผมอยากได้ เครื่องดื่มสักแก้วหนึ่งที่มันหวานๆหน่อย
ฮู ระเบิดชิง
พอจะไปให้ผมหน่อยได้ไหม
ได้สิคะ
โอ้โห โอเค ไม่เกียมมันทำเทียม อือหือ กดนี่อ้าวเป็นลิฟต์นั่นเองเหรอเฮ้ย ตั้งแต่เล่นมาตายแค่ตรงนั้นตาเดียวเองโอ้ไม่น่าเลย คืนทำบนแล้วเย่ เฮ้ยโหลดนานชิบเหงเลย อืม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 ถ้ามีเสียงโทรทัศน์ก็ขออภัยทีนะครับ
ฮัลโหลเจ๊
ไม่ผมดูอยู่
นี่ เจ๊คิดยังไงฮะถึงกลับมาคืนดีกับไอ้ป๋าจอมอยู่ด้วยน่ะ
ฉันจะคบใครไม่เกี่ยวอะไรกับคุณไม่ทราบค่ะคุณนาย
The old service elevator rumbled down to the bowels of Jack Lupino's hotel.
นี่เรื่องของฉันจะไม่ยุ่งทำไม
โอ้เจ๊มันเหมือนกันที่ไหนเล่า
ลงลิฟต์
ผมเนี่ยเป็นผู้ชายทำอะไรไม่เสียหายหรอกแต่เจ๊เป็นผู้หญิงนะแถมสวยอีกต่างหาก
คุณว่าไงนะ ฉัน ไม่เคยได้ยินเลยอ่ะ
ผมบอกว่าเจ๊เป็นผู้หญิงเสียง
ยิงออกไป
เอาเป็นว่าผมไม่อนุญาตให้เจ๊กลับไปคืนดีกับไอ้สถาน
It was freaking crazy. Get him!
ว่าผมเป็นเจ้านายเจ๊ไงแล้วก็เป็นคนที่อยู่เคียงข้างเจ๊มาตลอดเอางี้แหละยังไงอะผมก็จะไม่ยอมเสียเจ๊ไปให้บ้านั่นเด็ดขาด
เครื่องอะไรมันปั่นเนี่ย ใครยิงใครยิงกูโอ้
คืนนี้เวลาเช้าขึ้นมาเลยนะคืนนี้ แล้วเดี๋ยวผมไปหามีอะไรค่อยคุยกันที่บ้าน
The N Y P D is out on active
อืม
killer storm. Chief Jim Rivera take whatever steps necessary.
ดูข่าวอ๋อ กดมั่ว
A winter storm warning is in effect in the whole tri-state area as both freezing rain and heavy snowfall continue. Many roadways are already closed and people are advised to stay indoors.
ดู ดูดูดู
The severe blizzard has ravaged New York for three days now, with no end in sight.
ดูดูดู ดู ดูดูดู ดูดู
Wind and snow from the start in the Valkyr case.
อือ
The forecast said there was plenty more where that had come from.
รู้สึกว่าเหมือนเราอยู่โรงแรมเลยเฮ้ย
But the snowbound city was on my side.
โรงแรม โรงแรมเฮ้ยโรงแรม
Less chance of innocent bystanders getting caught in the crossfire.
เออ ไอ้เชี่ยคือผิดทั้งสองรอบ
ไม่ลื่นหรอกค่ะรุ่นนี้นะเออคุณยุเรารีบกลับบ้านกันแล้วนะคะเรายังมี สามนาทีได้เสร็จคุณจะทำการบ้าน รีบกลับแล้วนะ
ไป
อืม อะไร คุณจำได้เหรอคะ ว่าหยีรานะ ฮะ เป็นเพื่อนหรือกลับไปคบเป็นแฟน เป็นเพื่อนสิแม่ หยีรู้นะว่าคุณระวังตัวอยู่
ใครมัน
Exhibit number one, a newspaper.
เฮ้ย
แล้วใครให้หญิงไว้ใจอะคะ
ใครโดนตบ
หยีก็แค่ใช้ให้ขุนทุกข์เขาทำอะไรบางอย่างให้เท่านั้นเอง
อ๋อ กระดาษนี่ ไอ้ห่า เดินหาแทบตาย
A dead man tied to a chair lay on the boiler room floor.
อิ่มแล้วเหรอคะสั่งผล ไม้ไหมคะ
Captain Baseball Bat Boy has an unbeatable track record in
ยังมีเชอรี่อยู่ในตู้ เย็นเดี๋ยวแอนหยิบให้ค่ะ
อะไรของมันเนี่ย
superhero death matches.
เดี๋ยว
But a six-pack of root beer gets me every time.
The murder weapon was a baseball bat, now lying in a pool of drying blood next to a newspaper folded open on a Captain Baseball Bat Boy.
โยแมทเทนนิ ส อินดัสซี่ แล้วโยนแมทเทนนิส แล้วก็สึกปวดเยี่ยว แล้วก็วิ่งไป
มื้อเย็นนะครับ
ช่างแม่งข้ามเลย ปัญญาอ่อน
Take vampire movies.
เอาไม้เทนนิสมาฟาดดูดิ
Why are they always set in L A or Mexico? They can't even get a tan.
แอนเป็น อะไรครับเนี่ย
วันเดือน ปียยอยโวโซ นี่ โอ้ ทีเดียวโต๊ะกระเด็นเลย ย่อย่อย่อ ไอ้คนนี้คนนี้คนนี้ สเตล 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 สเตล
อืมคิดหมูดีนะ โห นึกว่าตูดจีน ทาไปโต๊ะดีๆเนี่ยเนาะ
Chill with the guns.
เราจะตาย
Trust me, you don't want to piss Muerte off.
ทำผมไงดีอะ
Gentlemen, let's do business.
ไปหาหมอไหมครับ
Greed for greed. Cheers and green-eyed angel.
อย่าดี กว่าค่ะ แอนไม่เป็นไรหรอกค่ะช่วงนี้แอนอาจจะไดเอทมากไปหน่อยก็เลยเพลียเป็นลม
Amen.
อืมใช้มั้ง
ผู้หญิงเป็นอะไรนะครับชอบลดความอ้วน จริงๆแล้วเนี่ยมีเนื้อมีหนังนิดหน่อยมันก็ไม่ได้ดูน่าเกลียดอะไรเลยนะครับ
ได้ไงคะน่านเพื่อนๆนางแบบของแอนอะ ผอมๆทั้งนั้นเลยถ้าแอน อ้วนอะใครก็จะให้
Without a key, I'd never get past this door.
งานกันนะคะ
ก็เลยเป็นลมหัวทิ่มแบบนี้
น่านรีบกลับไม่ใช่เหรอคะ
อืม
ไปก่อนก็ได้ค่ะแอนอยู่คนเดียวก็ได้
โอ้โห เปิดตู้ แล้วก็ได้ปืน อ้ว ช็อตกัน ฟาโรเมนช็อตกัน ฟาโรเมนช็อตกัน อ้ว
A lifetime ago, this would have gone down as a narcotics arrest.
ยังไม่ง่วงอีกเหรอลูกนี่มันดึกแล้วนะ แม่ง่วงไปนอนก่อน
โอ้
นี่
โอเคครับ เดี๋ยว
บอกหน่อย
เจอกัน part หน้าครับสำหรับ part นี้สวัสดีครับ
แม่เห็นจะรู้นั่นไหน
เออ
เปล่า ก็ มองไปเรื่อยแหละ
โอเค part หน้าครับ
แม่ไปนอนก่อนนะฝันดีจ้ะ